โอเคนะครับ วันนี้ครับรีวิวหูฟังอันใหม่อีกอันนึงครับเพิ่งได้มาถึงวันนี้เลย ก็สั่งจากจีนนะครับ ตามถ้าคนตามผมมันจะรู้อยู่แล้วว่าผม สั่งตามเว็บนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไอ้ HYUNDAI เนี่ยผมได้ยินมานานแล้วนี่คือตัวแรก ไม่เคยลองเลย จะเห็นบ่อยๆใน TikTok ที่มีหลายๆคนน่ะขายอยู่นะครับ ก็200กว่าบาท แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวหน้าปอหน้าตา touch screen ใน TikTok เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ใน Lazada มีตั้งแต่ วันนี้นะเอาวันนี้นะ วันนี้ก็คือวันที่ 12 เดือน 12 ครับ ก็มีตั้งแต่300กว่าบาทจนถึง600กว่าบาท แล้วแต่ใครซื้อได้แล้วแต่ราคาร้านไหนเลย ผมบอกไม่ได้เลยแล้วแต่บัตรแล้วแต่ผู้คนเลยมันบอกไม่ได้จริงๆ แต่ตัวเนี้ยผมได้มาในราคาที่แบบ สองใบแดง สองใบแดงนะ ซื้อมาพร้อมกับอันนี้ สองอันเนี้ยมัน200รวมกันประมาณ400บาท2บาทอะไรสักอย่างเลยครับ แล้วก็ ซื้อพร้อมกันอ่ะส่งฟรีลดอีก30กว่าบาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมซื้อสองอันเนี้ยมาในราคาไม่ถึง200นะ เดี๋ยวจะรีวิวไอ้อันนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก่อน แล้วก็ บอกเลยว่า จะเก็บไว้ใช้ก็ได้ เก็บไว้ขายก็ได้นะสำหรับผมอะเพราะว่าได้มาราคาที่ถูกจ้ะผมเข้าไปดูนะวันนี้ละ ผมสั่งใช้เวลาประมาณ7วัน เข้าไปดูนะวันนี้ละตอนนี้มัน400เกือบ500ละ <laughs> คือของผมอะมันมีโอกาสซื้อได้หนึ่งครั้งที่มันจะถูกครับ ส่วนใหญ่นะต่อรุ่นนะครับอ่ะมา ดังนั้นทุกคนนะครับ ก็แล้วแต่เลยใครหาได้ถูกก็ตามนะครับ ถ้าชอบนะครับ มา งั้นผมมาเริ่มรีวิวเลยแล้วกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ กล่องอ่ะ ก็ไม่ได้พิเศษนะครับมันกล่องกระดาษธรรมดามันไม่ได้เป็นแบบสังเกตไหม Monster เอย หลาย ๆ อันน่ะ ของ Monster โดยเฉพาะของ Monster กล่องมันจะแบบเริ่มแข็งแรงแล้วนี่กล่องกระดาษธรรมดานะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลในการใช้งานอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วนี่เป็นคู่มือนะครับ คู่มือต้องบอกว่าค่อนข้างละเอียดนะไปอ่านเอาเองนะเป็นหน้าปัดจออะไรพวกนี้นะครับ ผมจะบอกในลักษณะที่จำเป็นต้องใช้นะไอ้พวกรายละเอียดที่แบบ เหมือนว่า เออ รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ก็ช่างมันไปนะครับ <laughs> ข้างในก็จะแถมมาเหมือนกันครับ หูฟังพวกเนี้ยที่ผมเคยรีวิวที่มันเป็นทรงเนี้ยก็มี A9 Pro J Max รุ่นอะไรจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเหมือน J Max นะครับ จะมีจุกแถมมา แล้วตัวจุกก็ดึงเหมือนกันเดี๋ยวดึงให้ดูนะครับ แล้วก็ ไอเนี่ย สายคล้องเหมือนกันนะครับ สายยาวเหมือนกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรต่างกันจาก พวกนี้โซนนี้จะเป็นสายชาร์จยาวเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ เรามาดู แต่วัสดุของการทำกล่องเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ของ A9 Pro ก็ถือว่ามันยังธรรมดา ของ JMax ดีมากที่ผมเคยบอกและตัวนี้น้ำหนักก็ดีนะครับ มีปุ่ม reset ข้างหลังเหมือนกันนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย นะครับ แล้วไอ้หน้าจอถ้ามันดับครับคลิก2ทีครับมันก็จะติดหรือว่ากดจากข้างหลังก็ติดนะครับ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เนี่ย ลืมบอกเผื่อบางคนต้องการรู้ว่าแบตนะครับ นี่ตรงนี้ เห็นป่ะข้างบนนะครับมีซ้ายมีขวาแล้วก็มีแบตกล่องนะครับ แบตกล่องนี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้85หรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะครับผมไปลอง test หูมานะครับตอนนี้แบตหูสองข้างเต็มนะครับ เพราะรุ่นนี้พอเปิดฝาปุ๊บเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วพวกนี้ก็จะเป็น อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอลองแป๊บนึงนะครับ ผมลืมอ่ะพูดตรงๆลืม โอเคแป๊บนึงนะครับ คืออย่างนี้ เนี่ย เห็นตรงคำว่าแจ๊สไหมผมบอกก่อนเนี่ยไอตัวตรงเนี้ย equalizer เนี่ย อันนี้ผมขอพูดก่อนเลยว่าผมรู้สึกว่าแปลกๆพอเราเริ่มใหม่ครับเริ่มการใช้งานสมมุติว่าเราจะตั้งก่อนนั้นเนี้ยเราจะตั้งอะไรก็ตามนะครับผมไม่รู้ แต่พอเราตั้งเสร็จแล้วครับสมมุติว่า ตัวโหมดเลือกเพลงเมื่อกี้เนี่ย เราต้องตอนที่เรากดตรงเนี้ย วันนี้มันไม่ได้เชื่อมต่อนะเห็นปุ่มข้างบนป่ะ ถ้าเรากดนะครับมันจะเป็นสีส้มระหว่างที่เราเปลี่ยนอะ เสียงมันจะไม่ดีด้วยนะเราต้องกดตัวนี้เข้าไปเพื่อให้มันเหมือนมันจะล็อกให้ แล้ว เสียงมันจะตามที่เราเลือกนะครับซึ่งผมอ่ะเป็นคนที่แบบบอกตรงว่า ไม่ค่อยได้ปรับอะไรอยากได้เสียงตรงจากหูฟังแต่คราวเนี้ยเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันเลื่อนได้หลายอันแต่ตัวนี้มันเลื่อนไม่ได้เพราะมันไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนปุ๊บเนี่ยมี2อันที่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออันหลักหรือเปล่าคือสเตอริโอ ก็คือเสียงมันออกแบบสเตอริโอกับ custom มันมี2อันนี้ที่ผมว่าเสียงปกตินะครับไม่รู้ใช้อันไหนเหมือนกัน มันเสียงใกล้กัน2อันนะครับก็ไปปรับใช้กันเอาเอง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องจำเอาไว้ครับไม่ว่าจะล็อกยังไงก็ตามว่าเอาหูใส่เข้าไปครับทุกครั้งเท่าที่ผมลองนะครับ เวลาเราเริ่มเนี่ยมันจะเริ่มด้วยแจ๊สเสียงดนตรีมันที่แจ๊สเราต้องปรับก่อนเราต้องไปเปลี่ยนสิ่งที่เราชอบก่อน เพื่อให้มันเสียงออกมาตามที่เราจะฟังปกตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้เหมือนถ้าเป็นรุ่นอื่น A9 Pro กับ JMax ครับเหมือนมันจะมาเริ่มที่ตัวหลักก่อนอันนี้แปลกเริ่มที่แจ๊สก่อนก็งงๆอยู่นะครับหรือว่าแจ๊สมันคือตัวหลักของอันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคแต่มันจะมีอย่างที่ผมบอกครับเมื่อกี้มันจะมีปุ่มข้างบนครับจำเป็นต้องกดล็อก ถ้ากดอีกทีจะเป็นสีส้มนะครับกดอีกทีให้มันปิดล็อกแบบนี้ไม่ให้เป็นสีส้มครับ มันถึงจะล็อกไว้แต่พอเราใส่หูคืน มันก็กลับมาเริ่มที่แจ๊สใหม่อยู่ดีนะครับผมว่าตรงนี้ยุ่งยากอาจจะเป็น ข้อหนึ่งที่ทำให้คนอะไรนะหมายความว่าหยิบหูขึ้นมาต้องมานั่งปรับที่กล่อง อีกหนึ่งครั้งก่อนอีกหรือนี่งงนะครับบางคนรีบใช้แบบผมอ่ะหยิบใช้ปุ๊บปั๊บถ้าดูอะไรก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าฟังเพลงเนี่ย ต้องมานั่งเลือกก่อนแต่ก็ ถือว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ไม่ดีของหน้าปัดรุ่นนี้นะครับสำหรับผมนะอย่าว่าแต่หน้าปัดโดยรวมๆสำหรับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้มี ANC นะครับตัดเสียงรบกวนแล้วก็มี Transparency Mode แล้วครับเขาเรียกใช่ไหม ผมไม่แน่ใจคือไอ้ที่ดูดเสียงภายนอกเข้ามาครับ ไม่มีโหมด gaming นะครับไอ้พวกเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นอะไรมีโหมด gaming นะ ไอ้ตัวเนี้ยแล้วตัวเนี้ยระบบ touch มีแค่นี้ ผมให้ฟังเดี๋ยวผมเอาให้ดู ตัวพัสดุกล่องนะครับหน้าจอเนี่ยถือว่าทำได้ดี นะครับแข็งแรงดูทนทานกว่า A9 นะครับก็ดูพอๆกับ JMax นะครับ และลักษณะหูก็ ผมว่าทำได้ดีเพราะว่าถ้าจำไม่ผิด A9 อ่ะจุกมันไม่ได้เป็นจุกแบบนี้ด้วยนะครับมาเรามาดูกันต่อนะครับจุกตัวนี้มันเหมือนกับ JMax ด้วยเหตุผลว่าอย่างนี้ มันเป็นตุ๊กเนี่ยมันเป็นจุกเนี่ยแต่ตัวเนี้ย ของ JMax อ่ะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแค่บางตัวป่ะไม่รู้มันของผมดึงยากมากอันเนี้ยดึงไม่ยาก เท่าไหร่นะครับ แต่ก็แน่นนะครับอันเนี้ยผมเปลี่ยนให้มันเล็กลงจากที่ ได้มาทีแรกอยู่หน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันมี4ขนาดจุกที่แถมมานะครับก็สามารถเลือกใส่ให้พอดีขนาดได้กระชับนะครับไม่หลุดง่ายนะครับและดีไซน์ก็เหมือนของ Apple ทั่วไปนะครับแล้วมันจะมีตัวพลาสติกอยู่ตามเนี้ยมาก็ดึงออกอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ หลักๆรวมๆอ่ะตรงเนี้ยผมว่า ถ้าต้องซื้อกัน600ราคาเต็มในบางร้านนะครับ ผมก็ว่า ไม่ได้แย่ ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ เดี๋ยวผมถ้าผมวางขายผมขาย500ผมบอกงี้เลยนะครับเพราะว่าแล้วแต่อารมณ์ สนิทหน่อยก็อาจจะลดให้แต่ไม่สนิทก็ไม่ลดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนนะครับ ระยะการเชื่อมต่อครับ อยู่ประมาณ เดี๋ยวก่อนนะครับ ระยะการเชื่อมต่อครับจากกล่องรู้สึกเขียนอยู่10 เมตรหรือไงนะครับตัวใหญ่หูพวกนี้จะเขียน10 เมตร แต่ต้องเอาความจริงนะครับก็คือวัดอยู่ประมาณ 15-17 เมตรโดยประมาณเอาสัก15 เมตรแล้วกันนะครับ ไม่ได้ไกลมากจนเหมือนของ Monster มันจะไกลกว่านี้นิดหน่อยแต่ถือว่าไกลถือว่าโอเค สิ่งสำคัญของตัวนี้ครับที่ดีกว่า JMax และ A9 Pro คือแบต ตัวที่กล่องนะครับกับตัวที่ผมสั่งซื้อที่ข้อมูลของ Lazada ครับก็ บอกว่ามัน7 ชั่วโมง ไม่ได้ลองนะครับเพราะเพิ่งได้มาวันนี้มันหมาดเลยนะครับเมื่อตอนช่วง 11 โมงได้นะครับ ก็ยังไม่ได้ลองเรื่องระยะแค่นั้นนอกนั้นผมลองหมดแล้วนะครับไมค์เนื่องด้วยมันมีโหมดไอตรงเนี้ยสามารถตั้งได้เนี่ยไอ ANC โหมดเนี่ยนะครับตรงเนี้ย ผมลองกดแล้วโทรหาน้องผมเขาบอกว่าไมค์เสียงชัดเจนได้ยินชัดดีนะครับแต่ผมลองเปิดไอเนี้ยเปิด YouTube จากมือถืออีกเครื่องนึงนะครับใกล้ๆแต่พอคืองี้เสียงมันอาจจะ ดูดเข้ามาในไมค์ที่เวลาเหมือนผมพูดก็ได้ผมไม่แน่ใจน้องเขาบอกได้ยินแว่วๆอยู่นะครับ ก็มันอาจจะตัดไม่ละเอียด หรือมันอาจจะอยู่ใกล้ไมค์ที่ผมใช้พูดก็ได้ ผมไม่แน่ใจจ้าจุดนี้นะ แต่ถามน้องผมว่าคุย ผมไม่ได้ยินเขาชัด เขาก็ได้ยินผมชัดเจนนะครับ ก็ถือว่าเอาแหละไมค์ผมถือว่าโอเคไปแล้วกันส่วนไอ้โหมด ANC เนี่ย ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ แล้วแต่สภาพนะครับ ต้องไปลองใช้กันดีๆอีกทีนะ แต่ว่าถามว่าไมค์ชัดไหมชัดนะครับ เท่าที่ลองกับตัวนี้นะ กับตัวนี้นะ แล้วก็ เนื่องจากไม่มีโหมด gaming นะครับ ไปเล่นเกมมาละPUBG นะครับ ได้ที่หนึ่งนะครับ รอบนั้นนะครับ ก็บวกนะครับ บวก เขามาทีละคู่เอาบอกตรงๆฮามากครับ ไม่มีปืนมีแต่มีด อีกสองคนปืนเพียบนะครับ เอามีดวิ่งไล่เชือกนะครับในอยู่ในบ้านนะครับ มันก็วิ่งไปไหนแล้วนะวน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 กันยิงไม่โดนผมนะครับ ผมมาเหลือขีดเดียวเลย เอามีดปักตายหมดนะครับ <laughs> แล้วก็ถือว่าได้ยินเสียงโดยรอบด้านนะครับ อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ แล้วก็ไปเล่นปุ๊บคนสุดท้ายถึงคนสุดท้ายมันหลบไม่ดีที่ต้นไม้นะครับ ก็ยิงได้มาซ้ายมาขวาถือว่าชัดเจนนะครับ เสียงรอบด้านไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เสียงปืนดังดีนะครับ แล้วก็เหลืออะไรแล้วครับ ตัวกล่องอธิบายไปแล้วไม่ได้มีอะไรอ๋อมีสิ่งหนึ่งนะครับ ต้องนิดนึงเผื่อคนขึ้นเหมือนผม เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ปกติมันก็จะมีขึ้นแค่ชื่อเดียว อันนี้ของผมมันขึ้นสองอันนะครับ ซึ่งหลายครั้งก็เคยนะเหมือนไอ้แบบนี้มันขึ้น แต่มันจะมีรูปสัญญาข้างหน้าที่เป็นรูปหูฟังกับรูปบลูทูธ ให้ไปเลือกเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นรูปหูฟังนะครับ อย่าไปเลือกเชื่อมต่อกับตัวที่เป็นรูปบลูทูธนะครับ ต้องรูปหูฟังนะครับ ตัวบลูทูธผมไม่รู้อาจจะติดก็ได้นะ แต่ว่าผมเลือกหูฟังนะครับ แต่ถ้าใครขึ้นอันเดียวก็คืออันเดียวไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็ หลักๆตัวกล่องเนี่ยก็ไปเลื่อนดูครับมันทำอะไรได้บ้างมันเป็นกล้องเป็นเบาเสียงเบาเสียง ซึ่ง เอาตรงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะมันคงไม่ได้ใช้ทำอะไรโดยพื้นฐานอ่ะ ก็บังคับที่มือถือหรือที่หูนะครับ ตัวเนี้ยตัววิธีทัชอ่ะ หนึ่งครั้งนะครับ หยุด ทางซ้ายทางขวานะครับสองครั้งเนี่ย เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าในข้างขวา ย้อนหลังในข้างซ้ายนะครับสามครั้งไม่มีนะครับ กดค้างไว้เนี่ยมันเรียกGoogle Siri ในข้างซ้ายนะครับ ในข้างขวามันจะเรียกเป็นโหมด ANC Mode Transparency Mode ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ ANC off นะครับ มี 3 อันค้างไว้ แต่มันจะมีทุกครั้งที่แตะโดน มันจะมีเสียงแตะโดนนะครับ มันจะมีเสียงเตือน และ วิธีดังเสียงเบาเสียงนะครับ ไอ้ลูด ขึ้นลูดลง จากหูฟังนะครับ ผมไม่ได้ลองลูดลงนะผมลองลูดขึ้นในฝั่งขวาอย่างเดียว ก็ลองลูดขึ้นลูดลงดูฝั่งซ้ายมันหรือว่าทั้งขึ้นทั้งลงทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าดังเสียงเบาเสียงใช้ลูดตรงตัวทัชนะครับ ขึ้นลงนะครับ มันจะดังเสียงเบาเสียงให้นะครับ นึกออกไหมครับ มีแค่นี้ โหมดอื่นไม่ได้มีอะไรนะครับ แล้วก็เรื่องการฟังเพลง ผมบอกงี้ ผมอะพยายามเอาตัวใหม่นะครับ คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ2ตัวนี้ มาลองวัดเสียงกันนะครับ ผมไม่ได้อัดเสียงให้ฟังนะครับ เพราะว่า ผมอัดอะก็อาจจะได้อีกเสียงหนึ่งไม่ใช่เสียงจริงอยู่แล้วนะครับ และคุณออกไปในอุปกรณ์ของคุณก็ไม่รู้ออกไปด้วยอะไรนะครับ ก็เสียงก็คงไม่ตรงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าหวังว่าผมจะอัดเสียงให้ฟังนะครับ ผมถือว่าสิ่งที่ผมรีวิวอะช่วยได้ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจก็แล้วกันนะครับสำหรับผม ผมว่าขอแยกเป็น2ส่วน เสียงร้องสำหรับผมผมไม่ติดอะไรเลย ดังสุดผมก็ไม่ติดนะครับ เสียงดนตรี ผม ก็ถือว่าผมไม่ติดนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนถือว่าผมไม่ติดเพราะว่า ถามว่าเบสดีไหมเนื่องด้วยมันเป็น in-ear นะครับ ตัวเนี้ย เบส ผมว่าทำได้ดีแต่ว่าคนอาจจะไม่ชอบเบสอย่างนี้ก็ได้เพราะเสียงดนตรีเนี่ย ผมว่าอีกนิดนึงอ่ะมันจะกลบเสียงร้อง ถ้าตัวเบสบึ้มบึ้มของมันเนี่ย ถ้าเป็นเพลงทั่วไปคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นเพลงที่มันมีเบสมีดึมดึมเงี้ยเพราะเสียงเบสมันจะเป็นแบบมันสมมติว่าเป็นหูใช่ไหมมันดังตุ้มตุ้มแล้วมันเหมือนบุ้มบุ้มเข้าไปในหูอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบตึมตึบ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 อะไรเงี้ยมันจะตุ้มตุ้มตุ้มอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเสียงดนตรีดีไหมดีนะสำหรับผมมันไม่ได้ติดแต่มันดุมดุมแล้วไอ้ดุมดุมของมันเนี่ยมันทำให้เหมือนกับมันเวลามันเป็นเพลงร็อกอ่ะผมเอาไปฟังพี่เอกที่ร้องใน The Voice อ่ะมันทำให้รู้สึกว่า มันไม่ติดเลยนะไม่ว่าเสียงสูงเสียงอะไรมันได้หมดเลยนะแค่มันรู้สึกว่ามันดุมดุมในหัวเฉย ในจังหวะที่เสียง สำหรับผมอะอย่างผมอะลองเอาตัวประจำที่ผมลอง ผมว่าสำหรับผมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน เสียงดนตรีมันไม่ได้กลบเสียงร้องอ่ะในบางครั้งเราอยากได้ยินเสียงร้องกับเสียงดนตรีในแบบอีกแบบนึงแต่ถ้าเราไปฟังเพลงที่มีดนตรีเลยแล้วมันดุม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  อาจจะคนชอบผมบอกงี้เลยว่า ผมไม่ติดนะ ผมว่าแล้วใช้ไปอีกหน่อยอ่ะมันอาจจะ burn ตัวลำโพงตัว driver มันอ่ะอาจจะดีขึ้นด้วย มีโอกาสที่เรียกได้ว่ามัน อ่ะ ถึง500-600ผมก็ถือว่าเสียงแบบเนี้ยคุ้ม แค่ผมรู้สึกว่าเสียงตรงที่เป็นเบสมันจะดุมดุมดุมเฉยๆนอกนั้นไม่มีติดอะไรเลยสำหรับผมนะฟังทุกแนวดูแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่เพลงที่มันมีเสียงไอเสียงเบสดุมดุมอะไรเงี้ยได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่นนะถ้าคนชอบแนวเบสนิดนึง แต่มันอาจจะไม่ใช่ตึบตึบตึบนะครับเบสมันจะดุมดุมดุมอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่โอเคเยี่ยมเลยนะครับโดยรวมแล้วก็ ผมได้มาในราคาที่บางทีมันถูกเกินกว่าปกติไปเยอะนะครับ ใช้เองก็คุ้มขายก็คุ้มในคุ้มอีกทีนะครับ เพราะสามารถเลือกตั้งได้เลยว่าเราอยากจะขายเท่าไหร่นะครับถ้าได้ในราคาผมนะ ราคาปัจจุบันคือทุกคนได้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วต้องไปลองนะครับ ตัดสินใจเองว่าจะ ตอนชาร์จนะครับยังไงมันก็มีดูแบตได้อยู่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันกระพริบหรือเปล่าลืมดูนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับแบตอยู่ข้างบน และทุกคนครับก็ถือว่านี่คือการช่วยในการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ก็ลองดูถ้าลองดูอยากได้ หน้าจอแล้วอยากลองใช้หูฟัง HYUNDAI นี่คือตัวแรกที่ผมลองรีวิวผมประทับใจนะต้องบอกงี้ กับทั้งราคาถึงมันจะต้องซื้อกันราคาเต็มคือ500-600ผมก็ว่าคุ้ม โอเคนะครับผมตามนี้ครับ